ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันสิบแปด นะครับผมแต่งสไตล์ล้อโตนะครับ ครับด้านหน้าครับ นี้ ใส่แม็กขอบยี่สิบนะครับ เป็น สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ของ LENSO นะครับ RTG นะครับ
Okay.
ยางของ Hero อาร์ วัน นะครับ ครับภาพโดยรวมนะครับ สำหรับใครที่กำลังแนวดูแนวทางรถ นี่ครับไม่ได้โหลดอะไรนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ครับ ครับ มีใส่ท่อครับยกเส้นครับ มีหม้อพักด้วยนะครับ ท่อรีดยกเส้นนะครับ มี ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ YouTube นะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ดูเป็นแนวทางได้ครับ เดิมๆครับไม่ได้โหลดครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ตายีราฟครับ เดิมๆ เปลี่ยนแค่ล้อครับก็ใส่ท่อครับ เครื่องก็ไม่ได้แตะอะไรเลยครับ เน้นเดิมๆครับ รถใช้งานครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ภาพโดยรวม แล้วแต่คนชอบครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆ YouTube ช่วงนี้ก็โควิดครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ ก็ถ่าย รวมๆไปครับ เดิมๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ